ครอบครัวตัวยุ่ง
สวัสดีค่ะพบกับช่องครอบครัวตัวยุ่งวันนี้นะคะ เราจะพาน้องพอใจ ไปทำวัคซีนเข็มแรกนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนมา
หนูชื่อพอใจค่ะ
อย่าไปอาบร้านนะคะเพราะว่าเขาจะแพร่
วันนี้หนูมาทำวัคซีนเข็มแรก เอาหันไปนู่นหันหากล้องเลย หนูมาทำวัคซีนเข็มแรกค่ะ
ตอนนี้นะคะได้ทำวัคซีนเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พอใจสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ